หมายเลขหนึ่งครับชินกรดีสาย
ครับสำหรับหมายเลขสองนะครับเป็นกองหลังที่บอกได้คำเดียวว่าเข้าเหนียวอย่างเรียกพี่นะครับนั่นก็คือศักดิ์สุริยากุลพรเลี้ยว
ลำดับต่อไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกองหลังฝีเท้าดีวิ่งทุกแมตช์สู้สุดใจนะครับครับสลายุทธเขียวแพร
ต่อไปก็เป็นกองหลังตัวที่เหมือนกันนะครับตัวนี้วิ่งไม่มีเหนื่อยกวดลูกสบายดำรงดวงสมนึก
ลำดับต่อไปครับเป็นกองหลังฝีเท้าดีครับจอมเก๋าแห่งราชนาวีของเรา สนเพ่งผล
สำหรับกองหลังนะครับเป็นนักเตะต่างชาติของเราฝีมือจัดจ้านเหมือนกันครับบูนี่เลชินี
เก่งขึ้นเลยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นขวัญใจได้แน่
ขวัญใจขวัญใจกองหลังขวัญใจ
คนนี้ก็มันครับกองกลางฝีเท้าดีนะครับจากแดนซามูไรยูริโอโนะ
สำหรับกองกลางตัวจ่ายที่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับอนุวัฒน์สอนชัย
ลำดับต่อไปครับศูนย์หน้าฝีเท้าจัดจ้านครับพิสารสินซ่าอิน
สำหรับกองหน้าท่านต่อไปนะครับคนนี้ได้เลือกไม่ได้ได้เป็นยิงได้เป็นยิงติวภพศรีสถิต
ลำดับต่อไปครับคนแรกพบกับคนนี้นี่ดีกรีเนี่ยเคยพาแอร์ฟอร์สนะครับขึ้นไทยลีกมาแล้วนะครับแล้วก็พาราชบุรีขึ้นไทยลีกมาเหมือนกันปีนี้เขาบอกว่าเขาจะพาราชบุรีของเราขึ้นไทยลีกครับพบกับดาวิดบายิฮา ลำดับต่อไปครับเป็นกองกลางฝีเท้าดีครับภานุวัฒน์กองจันทร์
แล้วก็กองกลางตัวจ่ายอีกคนหนึ่งนะครับพงษ์พิราช ประจงใส
ลำดับต่อไปครับเป็นกองหลังครับอันนี้เข้าถึงลูกถึงคนครับเตะหนักทีเดียวครับไม่กลัวครับ เสกสรรชาทอง
กองหลังนะครับเป็นนักเตะต่างชาติที่ฝีเท้าสุดยอดนะครับซามูเอลอาโบเอ
สำหรับซีรีส์เรานะครับเราต่อไปครับกองกลางนะครับฝีเท้าดีครับตัวจ่ายนะครับตัวตัดบอลด้วยนะครับสุภชัยขำซับ
มาถึงผู้รักษาประตูข้าวเหนียวเรียกพี่นะครับสิทธิพลมะนาวหอม
ดีมากมายครับอันนี้กลับมาช่วยราชนาวีของเรานะครับหลังจากที่ไปเล่นกับทีมอื่นมาครับ มาลุกหล่อมาได้บอล
ตัวคมกิ๊บของเรานะครับเป็นนักเตะต่างชาติลูไดทาฮา
เราไปผู้รักษาประตูสุดยอดอันนี้ว่าข้าวเหนียวเรียกพี่เหมือนกันนะครับ
สุรัตน์หน้าชูสาร กองหน้าเจอชีวิตเหมือนกันนะครับได้เรียกไม่ได้ได้เป็นจริงได้เป็นจริงใจสอนปั้นทอง
ต่อไปครับ ถือว่าเขามีฉายานะคนนี้นะ บางเล็กบางเล็กอ่าบางเล็กของเราฝีเท้าดีนะครับความรวดเร็วนะครับความเร็วสูง
พระพลลอดมา ครับสำหรับกองหน้าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับชิงชนะนฤทธิสอน
อันนี้ครับเป็นพี่น้องกับ
บัวขาวกองพระมุขครับคมสันมานี
ครับ
เขาไม่ได้กองหลังนะครับทำให้กองหน้าของทีมต่างๆหนาวมาแล้วสุวิทยานำศรีลา
ก็ไม่ได้ฮะเราไปครับอันนี้เคยไปเล่นกับร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดขึ้นชั้นมาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ฝีเท้าจัดจ้านครับน้องโป๊ะของเราชาลิตแหวนทอง
คนถัดมานะครับบอกให้คำเดียวว่ากองหน้าจะผ่านได้ไม่ธรรมดา ชนะธวัชศรีสุข
นี่เลยครับฝีเท้าจัดจ้านครับดีกรีทีมชาติไทยอายุสิบเก้าปี
สุดผิวกัน แล้วก็กองกลางตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับบอกว่าได้เลือกตั้งลงเล่นที่กับเบคแฮมอีกพานุวัฒน์มีนาภา
เอาครับอีกคนนึงครับของเราไปเล่นให้กับทีมอื่นมานะครับวันนี้กลับมาช่วยราชนาวีของเราครับดูหน้าตาดีนะขาวหล่อทีเดียวนะพี่ครับเจษฎาลา
คนสุดท้ายของเรานะครับบอกได้คำเดียวว่ากองหน้าของแต่ละทีมคิดมากที่สุดคือถ้าผ่านไม่ได้นี่จะต้องเจอคนนี้เลยรุ่งศักดิ์
เป็นผู้ช่วยผู้สอนของเราครับนาวโทเอกรัตน์ส้มเสง ต้องยอมรับว่าเป็นหัวใจของทีมอย่างเพราะคือผู้บัญชาการเกมครับนั่นก็คือดาวศิริศักดิ์อังสุรา ก็วันนี้ ใคร ขออนุญาตนะครับแฟนคลับลงมาด้านหน้าในสนามหน้าสนามเลยครับ